อันนั้นมัวล้อเราไปให้แกแถม
ยิ่งเดินไปเรื่อยๆคือเจอเรื่อยๆเลยนะ
อาจารย์นับว่าว่าหมอ
โอ้ตัวใหญ่มาก
我做咩个的一点气没活了我
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lita Enjoy วันนี้ เรามาถึงที่บ้านแม่อุสุแล้ว เดี๋ยวพามาดูเจ้าบ้าน น้องแพรว ก็คือมี plan กันว่าจะไปตกปลากันแบบบ้านๆนะ แต่ไม่รู้ที่ไหนก็เพิ่งมาถึงที่นี่ครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกัน
เขาทำให้มันต้องกันหน้าพลาดอค่ะพี่ ใช่ค่ะพี่ พี่ไม่เคยทำแน่ๆเลย
มานี่ล่ะอ่า
มันแต่เคลียร์กับท่อเนาะ
แล้วก็ปลามันก็จะกินนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงที่ลำธารแล้วค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะ
แล้วแล้วแบบ
ตกปลากันตรงนี้ไหม
ว่ากันมาที่กูตั้งบุยเนาะแต่ว่าเงาเนาะ
เอาไม่เอา
ไม่ที่กูผัดดูว่าจะฉีเนาะ
ที่เราคนละอีตาเลย
ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเออมาตกปลากันแบบอาจจะตกในแบบบึงหรือแม่น้ำอะไรแบบใหญ่ๆนะแต่ไม่ใช่นะก็คือแบบมันจะเป็นแบบลำธารเล็ก ๆ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตกกันยังไง บรรยากาศมันไม่ได้เป็นอย่างที่แบบว่าคิดไว้เลยนะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ๋ออันนี้คือสำหรับเหยื่อจับปลา ให้เขาจับยังไงรู้ปะ เมื่อกี้เขาอธิบายว่ายังไงนะ เอออันเนี้ยเหยื่อ
ใช่เหยื่อ
ปัก แล้วก็ปลาก็มากินตรงนี้
ใช่ปลาปลากินตรงนี้แล้วมันก็จะได้
อ๋อ ไม่เคยเห็นเลยอะวิธีจับปลาของเขา เออเดี๋ยวลองดูกัน
เราจับดู
เอผู้ป้วน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ ได้ปลาแล้วเหรอ ไหน ได้แล้วเหรอ
ไม่เหรอ
ไม่อะมีงูอ๋อเมื่อกี้มีงูด้วย อ๋อเมื่อกี้มีตรงนี้เขาบอกว่าเห็นมีงูด้วย อ๋อพี่ควายคือก็ต้องแบบเสียบเอาไว้แบบนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
ไปต่อกัน อ๋อจะเสียบตรงนี้ เพื่อนๆเมื่อกี้เราถามน้องเขาว่าเออเวลาแบบเราเสียบเหยื่อไว้แบบเนี้ยเราสามารถแบบมาเก็บได้เมื่อไหร่เขาบอกว่าเสียบทิ้งไว้นานเท่าที่แบบเออตามใจได้เลยนะ ได้นานเท่าที่ต้องการได้เลย หรือบางคนก็คือแบบว่าเสียบไว้วันนี้ค่อยมาแบบเก็บพรุ่งนี้ หรือถ้าเกิดเราเสียบไว้ปุ๊บแล้วอีกสักพักก็แบบ ไปเก็บได้เลย แล้วแต่ปลา แล้วแต่ปลาเขาจะกินเหยื่อนะถ้าได้ปลาก็คือเก็บได้เลย ได้ปูปู อ้าวอุ้ยมันเหน็บมือ อ้าว ได้ปูตัวนึง นี่ เนี่ยช่วย อ่ะจะกลับหลังกันแหละ
ที่เราได้แล้วพวกเรา
โอ้จะกลับลงไปข้างล่างกันแหละ ได้ปูตัวหนึ่ง มันไม่ยอมหยุดมันเหน็บมือ จะกิน เจ้า เจ้าเนี่ยช่วยเบะ
อืม เนี่ยเออเออปูอ่ะ เชื่อเชื่อ
เออหาเรา เอียเอียนั่นนั่น หาเราจะหรอ
มามาใช่ใช่ใช่
บ้าปลาพายยาเดี๋ยวตัวโลญาก็ดืออันนี้เหรอ เนี่ยที่ว่านอบหรอ <laughs> ขอยญาเจ เออได้แหละแกลเราบัวหรอ
ฮะ
อ๋อเลย
ไม่อ่ะ
มาทางนี้กันโอ้เข้า เดี๋ยวเข้าไร่ข้าวโพดกัน
เอาบุเลยเหรอ
พักกันอยู่ตรงนี้
อ๋อเต้าบุยรอเลย
เดี๋ยวมุดไร่ข้าวโพดกันต่อนะคะ เฮ้เฮ้คอลี่ปลาโลโลเน่ โอ้ย ซื้อไปสักกันละ
นี่อย่าลัวๆเฮล
เออมาทางหน้ามาตรงๆเลย
เฮลเฮลเออเฮลลัวๆเนี่ย
ดูคนมา
เออ ไอ้ตะเคียนเนี่ยไอ้เออ
แล้วตอนเราคิดเนี่ยนะ มันดื่มได้ไหมอ่ะอ้อนเหนียวเพราะว่าดื่มได้
มามามาเอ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 าเบ็ดมา เอาเบ็ดมานี่เบ็ดมานี่เบ็ด
แล้วตั้งคันเนี่ยนี่มาแล้ว
ได้
มันยกคุณพี่ยกคุณพี่อะไรอยู่มาเว้ย
เออลืมเอาเอาสบู่มานะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาถ่ายหนังที่นี่นะ
ผักหลาอื้อน่ะจื้อขี้กันหรอ เอ๊ะผักหลาอื้อไอ้หวอทีวี
นี่ปูที่เมื่อกี้เราจับได้นะเราจะกินแล้วกินดิบได้กินขาก่อนดิ ดิช่วยมันก่อนพ่อในเบ้เนี่ยเนาะก็เอาติดตัวใจเหรอเอาติดตัวเอาวิ
บอสข้อแม่โคแม่ให้ละปะหรอ
ไม่พอกันแล้วยะ
เออ
เดี๋ยวพามาดูเขาเสียบปลา
เล่นอะไรอ่ะ
เลยรอบเลย กูทั่วปุ๋ยเหรอ
อ๋อตรงนี้เขามีเห็ด
นี่หมอฟิตอ่ะ
โอ้
กูว่าเราเอาคือให้บ้านเราแล้วว่าเอาเหรอ
นี่นี่โอ้มีเยอะเลยอ่ะ ใช่เห็ดที่เขากินปะเดี๋ยวจะลองเก็บเก็บกลับบ้านกันดูนะ
ไม่รู้เป็นเหตุอะไร
เผื่อกินได้
เอ้ย
นี่นี่เยอะเลย เก็บกัน
เออเล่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 
อืม สองสาม สี่อัน ห้าหกโอ้เยอะเลย ยังมีอีกนะเดี๋ยวไปกัน
ว่าเราเคยช่วยมั้ย
อยู่ตรงไหนอีก
คืออะไร
เออนี่ได้อีกแล้ว โอ้ โอ้เยอะแยะเลยอะ ยิ่งเดินไปเรื่อยๆคือเจอเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเอาไปใส่เข่ง
อืม
ได้เก็บกันหลายคนเลย นี่
โอเคหนึ่งสอง เออ
เออเราเต้น
อะไร
อีแห่ปะด้วยดอดู
เออ อะไร
อีเนี่ย
อะไรโอ้โหดิ นี่
เออนั่นละสิพอแล้วในเป่าวะยะ รีบดอดูแล้วในเป่าดอดู อี ว่าพวกพวกแกไปเออคืนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดีค่ะดีชี้เรามือเว้ย ในมือคือเต็มเลยแหละเดี๋ยวใส่เข่งหน่อย เอาไปใส่เข่งถือไม่ถือไม่หมดถือไม่ไหวแล้ว นี่ เอาไปใส่ใส่เข่ง
เอ้ยเคยช่วย
นี่ได้เยอะเหมือนกันโอ้ได้กี่เข่งเนี่ยหนึ่งเข่งสองเข่ง
มา
มาใส่
ดีเดียว เราทำ challenge กัน
โอ้
สามคน
รอดูนี่รอดูได้เยอะมาก
เราจะมาเล่นมุกกัน
ว่ากินหมดไหมเนี่ยเย็นนี้ไหนดูหน่อย โอ้ยนี่ดอกใหญ่เลยอ่ะ
เล่นมุกกับสิ่งที่มี
ใช่ดอกใหญ่
แล้วจะไปลงว่า
อ่ะอ่ะ
เว้ย
เออ
จ่าละจีนี่จ่าละจี
เออ
เอออ่าบุเคชู
อ๋อ
ว่าพัดลงอ่ะ พลังพลังเลยเลยได้เกลพลัง นี่อ่ะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแหละ
เออเราเนี่ย
เออเนาะเออไปตู้
แล้วก็เลยทอดสิเนี่ย
เจ้าเนี่ยนี่อะไรกูว้าตัวน้าป่าน่ะละขี้ยันลี่นี่
น่ะ
อาจารย์ว่าว่าหมอ
น่ะดูว่าตู้แหละ
คลคิด
ฮะ
น่ะดูว่าตู้แหละ
ยาลี
ยันลี่
ยาลี
เอ๊ะชูอะไรแหละ
โอเค โอเค เอ้ทุกคน ทุกคน
เราก็เรากระเจทอดแล้วเหรอทำไมมัน มันห้อยลงมายาวเลย
ละหน่วยละหน่วยยาตัวยาเออ
คนอะไรเกลมาจากไหน
มาจากไม่รู้
ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นมันห้อยอยู่ตามกางเกงเธออะ
อีดูสิมัน
ฟูเชียว
มันกล้าแล้ว
ทั้งฟูทั้งยีทั้งหยิกหงิก
ไม่ทุกคนอย่าเข้าใจผิดมันเป็น
โอ้มันมันสีเดียวกับผมเธอด้วย
ไม่ เนี่ยข้าวโพด มันเป็นข้าวโพดหัวข้าวโพด
นี่ ผ้าถุงจะหลุดอยู่แล้ว ที่เจอหน่อไม้ลูกนึงนะเดี๋ยวเข้ามาเก็บ นี่เบ้อะ
นี่นะพี่บ้า
แล้วอาชาบ้านเนี่ยหมอ
เจาะเจาะ
หามาหลับล้อ
เรามาเจาะ
อันนี้ลีพาดูโอบาตาไปตาดูแล้วตะคลืด เออตีกันเนี่ยพวกชีเหรอนี่ ปลาแค่นี้คือแบบไม่เห็นเพื่อแบบปลาตัวใหญ่ๆมันจะไม่มีเนาะ ก็เลยบอกว่าเออมันจะมีตัวใหญ่ได้ยังไงก็มันโตไม่ทันนะก็แบบโดนกินไปหมดซะก่อน เสียบปลาไว้ไม่ได้ปลาสักตัว เหยื่อที่เสียบไว้ก็หายหมดเลย เฮ้ยได้ปลาเหรอไหนโอ้ย ไหน
นี่คีเบ้นะทีนี้
ได้สองตัววันนี้
แล้วยันไปให้หมอนี่มาหมาละ
ยันลี่เนี่ย
นี่จะมาพูดมา
นี่ได้ปลาช่อนยันรีบปลาช่อนเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยปลาช่อนปลาช่อนปลาโค อันนี้เป็นได้เราว่าปลาช่อนนะเออได้มาโอ้ก็เอาไปทำอะไรกิน เออปลาเพื่อนตายอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็โคตรอะก็คิดไม่เท่าไหร่แล้วหรอ
เออเปลี่ยนกับเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
จะแบ่งกันกินยังไงเนี่ยมีได้แค่ตัวสองตัวอยู่สมัยอ่ามีคนจองหัวไว้แล้วนะเราจองห่างนะ
อ๋อคือเบอร์ อ๋ออ๋อกินแม่ยอคือเบอร์
ยอขี้แม่เนาะ
จะก็แม่
เฮ้ยช่วยไปถ่ายแนวนอนใช่ไหม
เจอคืออะไรเกี่ยว
เวลาเป็นนี่เงาดิดานี่เงาคีเบ้เนาะมันนะถ้าจ้าจ้านี่จ้าจ้าไม่รู้นี่คีเบ้มันนะมีน่าขาขาดูบุหรี่เงาชาแล้วมาเอาอะไรละปล่อยจะนี่เงาเนาะเบ้
ญาลีโกลมอ
อ๋อญาลีโกลคือตอนนี้เนาะ
นี่กันแน่ญาลีหรอป่ะ
เมนี่ดาบ่เนาะดอคือ
เมมลอดูอินนี่เด้อแกว่าด้านคือใครอันนั้นมานาเกออฟเฟียเสียเป็นสิ่งยาบ่หมอ
เอ้ยบักกี้ชาซอปตาปาที่มาเข้ากันดีแล้ว
โอเคสรุปว่าวันนี้ก็ได้ปลาช่อนสองตัว แล้วก็ที่เหลือก็ได้เป็นเห็ดในไร่ข้าวโพดนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องแบบถามสอบถามข้อมูลในผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก่อนเนาะว่ากินได้ไหมไม่ใช่ว่ากินเข้าไปมั่วๆซั่วๆแล้วก็แบบมืนกันแบบเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เนาะ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกได้ปลามาสองตัว ส่วนเหยื่อ ไม้อื่นก็แบบ
ใช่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 
หายหมดเลยเหยื่อหายหมดเลยไม่ได้เหลือแต่ไม้
ใช่ใช่ใช่
โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไอ้สามตัวด้วยไงสามเส้น
เขาบอกว่าเขากินแต่ผักก็เลยกินแต่เกาเหลาเขาก็เลยมาจากเกาเหลาโอเคไปไปเนี่ยไปไป
เออ ใช่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ดูเอาเอง